มึงติดกูมื้อนึงอยู่นะอาหารน่ะ
ตอนไหนวะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามึงไม่เลี้ยงกูเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปบอกคิงให้
ถ้ามึงไม่เลี้ยงกูเนี่ยนะ
เตรียมลุกเลย
เดี๋ยวกูจะไปบอกคิงเลยนะ
เดี๋ยว มึงใหญ่ๆได้ไหมใหญ่ๆได้ไหมเอาแบบเสียงประมาณกูเลย3 2 1
ถ้ามึงไม่เลี้ยงกูเนี่ยนะ เดี๋ยวกูไปบอกคิงก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นคือ
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไป
เวลาหยิบนี้หยิบแบบนี้ทะลึ่งนะกึ๊บขึ้นมาขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ไปบอกคิงก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
BURGER
คิง
เรามาศึกษาดูใจกันไหม
ฮะ ก็ ยังงงอยู่เลยยังเป็นเด็กใหม่ยังทำตัวไม่ถูกไงน่ารักน่ารัก น่ารักขนาดไหน น่ารักก็น่ารักอะน่ารักน่ารักก็คือน่ารักไม่มีน่ารักขนาดไหนหรอก
คือมันจีบมึงอะ
3 2 action
ไอ้คิงกูปีหน้าเนี่ย กูเรียนตั้งแต่ม.1 แล้วนะ กูเห็นนะ เรื่องไงสัตว์ ไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า แล้ว มีสถานะเรื่อง มาขัดขวางไอ้คิง ไม่อิจฉาเราก็มีของเรา เราก็มีของเรา ปล่อยเขาไป เพื่อนจีบกัน เราก็เป็นได้แค่คอปล่อยกอกับขอเขาอยู่กันแล้วกัน ได้ โอเค บังคับตัวเองนะ
แต่รอพี่เดี๋ยวหมดเรื่องนี้เดี๋ยวพี่โชว์ซิกแพคให้ดูในซีรอของพี่นะแต่ของแพ็คพี่จะ ธรรมดาแบบนี้ไม่ได้หรอก พอพี่เป็น one pack พอพี่เป็น one pack พอพี่เป็น one pack เราไปเข้าซีนกันนะฮะ
Action
มึงเอาอย่างนี้ใช่ไหม มึงมานี่ มึงชื่ออะไร โชกุนครับ เออ พ่อช่วยไปจับมัน เร็ว
ครับผ่านจ้าซีนต่อไปเลย สอง มึงจะคลานไปด้วยคลานไปด้วยอันนี้ไปด้วยนะ
มึงคลานได้เหรอ
คลานไปด้วย ถ่ายเหี้ยอะไรวะ ใจเย็นตอนแรกแซงพวกกูด้วย อ่ะถ่ายรูปแจ๊ะป่ะปึ๊บ เชี่ยเลยถ่ายวะ ปึ้ง คิดก่อน แล้วก็ ปากตรงนี้ปึ้ง
อยู่ในกระเป๋าอะแนน
มองหน้าเขาเป็นจริงหรือเปล่าเป็นจริงหรือเปล่ามองหน้า อ่ะตามนี้เซนอะไร จำพี่ได้แล้วนะไป
And action.
มึงรู้ปะ ที่กูเข้าชมรม กูไม่ได้ชอบเตะบอล
มีอย่างเลย
ใหม่นะอีกทีนะอีกอย่างที่กูรู้ว่าเราได้เข้ากันได้ดีมา3 2 action
มีอย่างนึงนะเว้ย ที่กูรู้ว่าเราเข้ากันได้ดี
3 2 action
มึงเอางี้ใช่ปะ มันมีเรื่องหนึ่งนะเว้ย ที่เราเข้ากันได้ดี มีอย่างหนึ่งนะเว้ย ที่เราเข้ากันได้ดี มึงรู้ไหม มีเรื่องหนึ่งนะเว้ย ที่กูกับมึงเข้ากันได้ดี
เคน
มึงอย่าฝืนดิวะมึงชอบไม่ใช่เหรอ
หยุดดิ
มึงก็เคยทำกับกูดิมึงบอกให้กูหยุดแล้วมึงแข่งทำไม ถ่ายเลยวะ
ก็กูเป็นประธานนักเรียน มีหน้าที่ตรวจตาโรงเรียน พวกมึงอยู่กันแค่ม.4 เสือกจะเมากันในโรงเรียน มันผิดกฎนะเว้ย
มึงเสือกคุยอะไรวะเสือกที่อะไร
เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะแค่ปุ่มเดียวแค่กูกดปุ่มเดียวคนทั้งโรงเรียนจะได้เห็นคลิปมึง <laughs> มึงเลิกยุ่งกับไอ้นี่ มันเป็นแฟนกู
ตั้งแต่ตอนไหนที่นายชอบเราอะ แล้วมาหลอกก่อนเราด้วย หลอกกอด
สวัสดี BURGER เรามาสายปะ
คิงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะอยากรู้ว่าสิว่าทำไมถึงเข้าชมรมละครเวทีดูหน้าตาก็ไม่ค่อยพูดเยอะเป็นคนเงียบๆแล้วก็ เหมือนหน้าตายตลอดเวลา
ชอบศึกษาอารมณ์ของมนุษย์รักโลภโกรธหลง มีพิรุธ เราชอบศึกษาอารมณ์ของมนุษย์อะ มีพิรุธ
เออ ลืมไปเลยว่า เรามีนัดกับที่บ้านไว้ คิงนายอยากสั่งอะไรนายก็สั่งเลยจ่ายไปก่อนฝากอิงด้วยนะ
BURGER เดี๋ยวดิ
ทำไมเมื่อกี้กอดกันไม่ปล่อยเลยอะ
มันเป็นเรื่องของความบังเอิญฮะแบบว่าเรากำลังทำความสะอาดอยู่อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็เซเสียหลักอะไรอย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจแล้วเขาก็มารับทัน
อ๋อไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้ง
ก็
เกิดเหรอ
ในบทบาทของ BURGER ฮะ มันเขินเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ไม่ เอาใหม่
แกล้งตกหลายๆรอบเนี่ยไม่ผ่านเนี่ยคืออยากให้เขาอุ้มอยู่ใช่ไหม
ไม่ฮะจริงๆมันเป็นเกี่ยวกับความต้องการของผู้กำกับฮะใช่
ไม่ใช่ความต้องการของเราใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีฟีล
เจอตัวหนักไหม
หนักครับ
แล้วอยากกอดเขาไหม
อยากอยากอยาก